ร้านหลานยาย ไอที สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น iPhone XR นะครับ iPhone XR เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าล้างเครื่องแล้วจำ Apple ID ไม่ได้นะครับ โอเค ดูเหมือนจอจะเสียมาด้วยนะ ตัวนี้ แต่อันดับแรก ลูกค้าให้ปลดล็อกก่อนนะครับ จอยังทัชสกรีนได้อยู่ แค่มันสีเพี้ยน อันนี้ค่อยเป็นงานรองไปนะครับ งานหลักคือลูกค้าต้องการที่จะปลดล็อกหน้าสวัสดีนะครับ เนี่ยหน้านี้นะครับ โอเค มาอย่างนี้นะครับ นี่คือล้างเครื่องแล้วจำ Apple ID ไม่ได้นะครับ จะติดล็อกหน้าแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ ผมก็จะทำการปลดล็อกนะครับ คือคลิปต่างๆที่ผมทำลงไป ผมไม่ได้ทำเพื่อที่จะสอนใครนะครับ ผมทำลงเพื่อนำเสนอว่าผมรับปลดล็อกนะครับ ทางร้านทำได้นะครับ อย่างเงี้ย โอเคครับผม มาเริ่มกันเลย ไปดูกัน มาต่อกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรารันนะครับ รันโปรแกรมไว้ที่คอมแล้วนะครับ เสียบสายเข้าไปเลยปึ๊บ โอเคนะครับ รอไอ้โปรแกรมมัน detect หาพอร์ตอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ แล้วก็พอเจอแล้วก็สั่งรันเลยนะครับ โอเค ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ตัวเครื่องจะดับนะครับ ตัวเครื่องจะดับเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ระหว่างนี้ให้รอนะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตัวเครื่องจะดับเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ระหว่างนี้ให้รออย่างเดียวนะครับ ให้รออย่างเดียวนะครับ แนะนำร้านนะครับ ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ โอเค ดูซิอันนี้จะยังไม่สมบูรณ์นะครับ โปรแกรมยังวิ่งไม่ถึง 100% ให้เรารออย่างเดียวนะครับ รอโปรแกรมรันอย่างเดียว เห็นไหม เครื่องดับไปแล้วนะครับ เครื่องดับไปแล้ว รอเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับสำหรับท่านไหนสนใจปลดล็อกออนไลน์นะครับตัวนี้ จะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้นะครับผม เข้าใจเงื่อนไข การปลดล็อกต่างๆนะครับ โอเค มันจะเด้งกลับขึ้นมา หน้าเดิมตรงนี้นะครับ โอเค เราก็รออย่างเดียวครับ ไปตั้ง time zone เล่นรอก็ได้ครับ ไปตั้ง time zone เล่นรอก็ได้ เอาเปลี่ยนภาษาก่อน อยู่ตรงไหนละ ไปเปลี่ยนภาษาก่อนอันดับแรก อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับตัวนี้โปรแกรมมันยังวิ่งอยู่ เราก็รอนะครับ ก็เปลี่ยน เป็นไทยนะครับ ตั้งค่ารอนะครับประมาณว่าตั้งค่ารอ โอเค ดูซิ ใส่ตำแหน่งเข้าไป ปึ๊บ16 นาฬิกามาแล้ว นะครับ ยังขึ้นกรุงเทพอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้คือศรีสงครามนะจ๊ะ โอเค รออย่างเดียวนะครับอันนี้ผมกดเล่นรอเฉยๆนะครับเมื่อกี้ โปรแกรมยังรันอยู่มันจะเที่ยวปิดเปิดเครื่องกลับไปกลับมาจนกว่าโปรแกรมจะรันจนถึง 100% นะครับ โปรแกรมยังรันอยู่นะครับเนี่ย ยังไม่ถึง 100% นะครับ ยังรันอยู่ โอเค ครับผม <coughs> รอนะครับ เครื่องขึ้นมา พอเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ปัดขึ้นไปดูเลยนะครับปึ๊บ โอเค Wi-Fi ใช้งานได้แล้วเนาะ โอเคหลานยาย ไอที ขึ้นมาแล้วนะครับ Wi-Fi ตัวนี้ลืมแจ้งลูกค้าไปนะครับตัวนี้ ถอดสายได้เลยตัวนี้ เสร็จสิ้นแล้วโปรแกรมวิ่งสุดแล้วนะครับ ปิดโปรแกรมออกไปได้เลยโอเค ตัวนี้เป็นบายพาสใส่ซิมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ การ ทำการปลดล็อกเมื่อตะกี้นะครับ ก็ขั้นตอนก็มีประมาณนั้นนะครับ เพียงแค่รุ่นที่สูงกว่า iPhone X นะครับ จะได้ใช้เวลาปลดล็อกนานหน่อย หลายวันหน่อยนะครับ แต่ปลดล็อกได้อย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับ หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ผมจะมาทำให้ดูว่า ถ้าเราปลดล็อกไม่ผ่านนะครับ ปิดเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะกลับมาติดล็อกApple ID เก่าที่ฝังอยู่ในเครื่องครับ ส่วนท่านไหนนะครับ ปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็สมัคร Apple ID ใหม่ใช้งานได้เลย ตัวเก่าที่ลืมก็ทิ้งไปเลยนะครับ หรืออยากเช็คนะครับสำหรับท่านไหนที่ปลดล็อกออนไลน์กับผมแล้วอยากเช็คว่า กลัวปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ มันจะติดล็อกอีกนะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองครับ ปั๊บเข้าไป เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา กดเข้าไปนะครับว่าทั่วไปนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าอะไรนี่ ถ่ายโอนหรือ Reset นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ตรงคำว่า ลบข้อมูล นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ มันจะถามนะครับ เราก็ทำการ ดำเนินการต่อนะครับ ปั๊บเข้าไป ลบข้อมูลนะครับ ปั๊บเข้าไปนะครับ มาดูกันนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ กรณีถ้ามันไม่สมบูรณ์ ถ้าปลดล็อกไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว มันรีเครื่องขึ้นมา แล้วมันกลับไปติดล็อก หน้า Apple ID อีกครั้งนะครับ แสดงว่าเรายังทำไม่สมบูรณ์นะครับ จังหวะที่โปรแกรมรันสายอาจจะหลุด สายอาจจะหลวมแล้วเราไปถอดออกก่อนนะครับ มาดูครับ จอก็ได้ใจจริงๆเลยนะครับ จอ ปึ๊บ เห็นไหม ไม่ติดแปลว่าผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่กลับมาติดล็อกอีกแล้วนะครับ เนี่ยปัดขึ้นไปก็ปึ๊บนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ โอเค สัญญาณซิมมานะครับ หลังจากปลดล็อก สัญญาณซิมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรียกว่าบายพาสใส่ซิม iOS 17 ของ iPhone XR นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ